สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเช้านี้สิพามาเบิงวิถีชีวิตคนบ้านนอกบ่ด่ามาเด้อค่ะทุกคนยะสวาสกปรกยะสวานู่นนี่นั่นพามาเบิงอันนี้สวนดอกไม้ของน้องสาว สวนดอกไม้ของปิยพรสวนยอมแล้วว่า ยอมอีดี ตั้งใจว่าสิมาหดดอกไม้ให้เล่าได้มือนี่มาเบิงเอาแล้วหดแล้ว เป็นยอดเปียกๆแม้ได้คิดว่าเราหดแล้ว เบิงดอกดาวเรืองหาลังต้นกระโรย บางต้นกระโรยบางต้นกระเรื่องกำลังสีงามแล้วกำลังสีออกดอก เบิงดอกไม้มันก็เฮ็ดให้คนมีชีวิตชีวาขึ้นคือกันได้เนาะหลายเติบอยู่ดอกไม้เรามีอีก มุมนี้ก็สวนยอมเราอีกแล้วทั้งดาวเรื่องทั้งดาวโรยฮะลังอันก็โรยไปแล้ว เบิงมีหอดบ่อป่าหน่อยแล้วเด้พี่น้องป่าหางนกยุงอันนี้เป็นต้นอีหยังของเราบ่รู้ข่อยบ่รู้ดอกว่ามันคือต้นอีหยังเรามาปลูกไปไหมเลาะหน้าห้องน้ำเบิ่งเรามาปลูกไว้ก็งามดีอยู่ได้ล่ะ แต่ว่าข่อยบ่ฮู้ชื่อมัน อันนี้ข่อยเคยถอนของเราเที่ยวนึงแล้วเราด่าข่อยคักเราว่าบอกให้ถอนอันนึงมาถอนอันนึงว่าซั่นข่อยบ่ฮู้จักแหมต้นมันคือกันคักพี่น้องบ่แม่นมีแต่ดอกไม้แล้วว่าผักสวนครัวก็มีว่าซั่นตะไคร้ก่อหนึ่งกำลังงามกำลังสิขึ้นบ่แม่นกำลังงาม อันนี้ดอกไม้เอ้ยอีหยังก่อต้นไม้ใบด่างของเราเด้อนี่บ่ฮู้ว่าต้นอีหยังงามคักมาเบิ่งผู้ใดต้องการพันธุ์ก็ติดต่อเรามาเด้อติดต่อมาปิยพรเด้อพี่น้องเด้อนี่กระด้าง นี่กระด้าง นี่กระด้างไม่แล้วคือมีใบด่างหลายแถวะอันนี้ต้นอีหยังนี่ด่างด่างคือกันนี่ด่างเยอะอยู่นี่ด่างด่างแต่ว่าต้นหนึ่งจักว่ามันเป็นหยังมันสิกั้นใจตายคือหยังบุนี่เหี่ยวแตบแตงอยู่หมูคือยังบ่เหี่ยวเจ้าของคือเหี่ยวอยู่ตัวเดียวงง